ครับวันนี้เราจะมา ทำซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ สำหรับ ซี่โครงหมูเนี่ยผมซื้อมากิโลนึง นะครับแล้วก็หมักกระเทียมพริกไทย ซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซอสหอยนางรม นะครับในปริมาณที่ เราคิดว่าเราชอบนะและไม่เค็ม มาก นะครับผมหมักไว้ในตู้เย็นไว้หนึ่งคืน นะครับตอนนี้ตั้งกระทะใส่น้ำมันละ นะครับ กระทะนี่เรา เราเราไม่ใช้ไฟแรงอะนะครับ เพราะว่ากระทะเทฟลอนนี่จะใช้ไฟแรงแล้วมันจะมีปัญหา นะครับ ทีนี้เรา จริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องรอให้กระทะมัน ร้อนจัดนะครับ พอ น้ำมันเริ่มร้อนๆหน่อยก็เริ่มทยอยส่ง ซี่โครงหมูลงไปเลยนะครับ การหมัก อย่างน้อยต้องหมักไว้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ถ้ากรณี เราหมักข้ามคืนเนี่ย เราแช่ไว้ในชั้นรองฟรีซก็ได้นะครับ หรือแต่ไม่ควรแช่ไว้ในช่องฟรีซนะครับเพราะมันจะยากต่อการ ละลายน้ำแข็ง นะครับทยอยส่ง หมูลงไปในกระทะ แบบนี้ ทีละชิ้นนะครับอันนี้ผมใช้มือข้างซ้ายจับ โทรศัพท์ มือข้างขวาจับ ตะหลิว นะครับเราเอาแค่เต็มกระทะนี่ก็ น่าจะพอละ ที่เหลือก็ แต่ถ้ากรณีที่เราไม่ทอดหมดทีเดียวเนี่ย เราจะเก็บไว้ หลายวันเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่ฟรีซ นะครับ ผมจะพยายามใส่ให้ไปให้เต็มกระทะเลย นะครับกระเทียมนี่ก็ใช้กระเทียมไทยนะเดี๋ยวนี้มีกระเทียมจีน กระเทียมอินเดียอะไรก็ไม่รู้เต็มตลาดไปหมด นะครับ ใส่พอเขามีพื้นที่อยู่นะครับ <laughs> ดีไม่ดีอาจจะหมดกระทะเอ้ยหมด หมดกล่องเลย นะครับเดี๋ยวจัดเรียงดีๆจะได้ไม่ต้องมาทอดใหม่ เดี๋ยวทอดไปสักพักนึงหมูมันจะหดตัวนะครับ พื้นที่มันก็จะว่าง น่าจะหมด <laughs> ทำเท่าที่ทำได้ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรง นะ นะครับเราก็หรี่ไฟลงหน่อยก็ได้ นะครับแล้วก็ทอดแบบ ใจเย็นที่สุดอะนะครับ สำหรับเมนูซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยนี่ <laughs> ไม่ได้ทำนานมากแล้วนะครับ เพราะว่า เหตุผลหลักๆก็คือหมูมันแพง นะฮะส่วนใหญ่ของผมจะหนักไปทางไข่ นะไข่ที่นี่เป็นไข่ที่ ชาวบ้านเขาเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็ มาขายราคาไม่แพง นะครับ ถูกกว่าเราซื้อ ไข่จากตลาดเยอะ เดี๋ยวให้เขาเหลืองๆหน่อยค่อยกลับทีเดียวเลย ครับหลังจาก ด้านด้านแรกเนี่ยมันเริ่มเหลืองๆแล้วก็กลับเขาขึ้นมานะครับ ก็มันกลับจน จนแน่ใจว่ามันสุกนะครับ สำหรับการหมักเนี่ยมันจะทำให้ เครื่องปรุงที่เราปรุงเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อหมูแล้วก็ทำให้เนื้อหมูนุ่มแล้วก็ไม่เหนียวนะครับ ครับหลังจากเรากลับ กระดูกซี่โครงหมูสองสามรอบมันก็จะเหลืองประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็เอาขึ้นได้ละนะครับหลังจากนั้นเราก็ ไปจัดจานสำหรับสูตรเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ ขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับ เพราะว่าทำมาสองวันแล้วนะครับ ตอนที่เราหมักตอนที่หมักเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นคลิป นะครับ กับหลังจากที่เราเอาซี่โครงหมูกระเทียมพริกไทยขึ้นจากกระทะก็มาจัดจานจัดจานก็จัดง่ายๆนะครับเพราะเราทำไม่ได้ทำขายทำกินเองนะครับก็มีแตงแก้มแล้วก็กินกับข้าวนึ่งร้อนๆ ก็เป็นอันจบสำหรับ อาหารมื้อนี้